งาเพราะว่าไปขอรัฐบาลไทยกับอ้ายบุญมีไหม
อืม ขอรัฐบาลไทยคือขอไปแล้ว
ขอไปแล้วกับอ้ายบุญมีนะครับ
อืม นะคะ
ฮะวันนี้ก็มีแต่น้ำแดงเด้อยาเด้อกับผลไม้นะครับมาถวายให้ มารับเอาเด้อยาเด้อแบ่งลูกแบ่งหลานกินเด้อยาเด้อลูกหลานยาก็หลายหลายอยู่นี่
แต่งดอกไม้หาคู่ให้แล้ว
แม่นนะกับแตงคันหาให้เพิ่น
อืม
จะเปิดน้ำแดงให้เพิ่นก่อน
บอกเพิ่นตัวเนาะ มาหอดมาถึงแล้วเนาะ ไปไสมาเพิ่นว่า เจ้าไปไสมาบุญธรรม
โอ้ไปหลายจังหวัดอยู่เด้อยาเด้อบริมาหายาก็หลายอาทิตย์นะครับ
เจ้าคือขามคือไก่แท้เพิ่นว่า
เดินทางไปที่ จังหวัดศรีสะเกษไปที่จังหวัดอุบลนะครับ
บ่ได้ขามได้ไกลแต่ว่าหักไปหาตัวเลขทางพุ่น
อุบลก็ไปหลายอำเภอนะครับ ไปที่อำเภอสิรินธรบ้านช่องเม็กนะครับและไป
ค่ะ
อำเภอตาลสุมนะครับที่บ้านเป็ดนะครับตำบลนาคายนะครับอำเภอตาลสุมนะครับ
ไปหลายหมองหลายบอน
ไปตามตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยนะครับ
บ่ได้ไปสุรินทร์บ่เขาเจ้าว่า
สุรินทร์ไม่ได้ไปนะครับ
ให้
สุรินทร์ไม่ได้ไปเลยครับงวดนี้ยังไม่ได้ไปนะครับไปตั้งงวดที่ผ่านมานะครับ
ให้กำลังใจทางชายแดนเนาะ สาธุให้เพิ่นทุกคนปลอดภัยเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ที่เบิ่งอยู่จากเอ่อทางสุรินทร์กะเป็นกำลังใจให้นะคะ บ่มีใครอยากให้มันเกิดดอกนะคะ แต่ว่าในเมื่อมันเกิดแล้วกะดูแลตัวเอง ดูแลรักษาตัวเอง กะขอให้ปลอดภัยสุขุสุขคนเด้อให้กำลังใจนะคะ
ให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ สาธุเด้อยาเด้อให้ไปคุ้มครองทหารไทยเด้อยายเพิ่นบาดเจ็บเด้อยาเด้อ
แมนแมน
วันนี้ลูกหลานก็มาขอพรขอโชคลาภนะครับให้ยาจุดให้ถูกให้คือเก่าเด้อยาเด้อโอ้คุณนะ พอได้มาหายายาเพิ่นกินน้ำบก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 เลยคุณนะ
แมนบ่
ไป
ดีว่าก็ได้
โทษเด้อยาเด้อบ่ได้มาหายาโดนเติบนะครับ เอฟซีเพิ่นก็บอกว่าให้ไปตามตัวเลขของคุณย่าสง่าให้หน่อยตำลาวนะครับวันนี้ก็มีโอกาสนะครับ
มื้อนี้ขอหยัง
ขอตำเล่า
อืม
ย่าสง่าขอตำลาวของย่าสง่านะครับสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับก็ไปขอกับอ้ายบุญมีนะครับ อ้ายบุญมีเพิ่นก็เขียนให้ชัดเจนสามตัวนะครับพิจารณาด้วยครับเดี๋ยวเพิ่นเขียนให้ตัวแรกนะครับห้านะครับตัวที่สองเป็นเลขเจ็ดตัวที่สามเป็นเลขหกนะครับห้าเจ็ดหก เจ็ด หกห้านะครับอย่าลืมตัดวินวินสองตัวด้วยครับเด้อขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ รัฐบาลไทยกับอ้ายบุญมีนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์นะครับขอบคุณทางและ ทางไลฟ์สดด้วยนะครับแนวทางโชคลาภนะครับ
อืม
ที่ยังอยู่ด้วยกันนะครับ เป็นกำลังใจให้กับทางแอดมินด้วยครับเด้อ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับ เพราะว่าโดนๆนะครับเดี๋ยวมาขอยานะครับถาดแตกสามตัวนะครับ เดี๋ยวบุญธรรมนำโชคจะเอาเครื่องตัดหญ้านะครับ จะเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัด หญ้าให้ หญ้าสง่านะครับกับอายบุญมีนะครับ เพราะว่าตอนนี้หญ้าหลายหลายนะครับ หกแล้วเด้อหญ้าเด้อ สมัยแตะกอนนะครับหญ้าเพิ่นให้โชคให้ลาบนะครับแอดมินก็ได้มาตัดสี่ห้ารอบนะครับ เพราะว่าเพิ่นให้โชครอบใดนะครับแอดมินก็ แต่นำเครื่องตัดหญ้ามาตัดให้เพิ่นตลอดนะครับ จนแปลนเบิดหอดสุดถนนใหญ่นะครับ หญ้าสง่ากับธรรมดาเด้อครับ เด้อสำหรับแนวทางตำลาวนะครับ หนึ่งอาทิตย์ พิษมือเดียวนะครับ
หนึ่งอาทิตย์ผิดวันเดียว
เอาเด้อหญ้าเด้อเขียนใส่ถูกให้เด้อ
ฉายาของยาบ่นี่
แมน
แต่ว่าอาทิตย์นี้บ่ท่านได้ได้เนาะเพราะว่าบ่ท่านได้มาขอแม่นบ่
ย่าสง่า แม่นมาขอในวันศุกร์เด้อหญ้าเด้อวันอาทิตย์เนี่ยขอมือเดียวเด้อหญ้าเด้อวันศุกร์เด้อ
โอ้ยยุ่งหลาย
มืออื่นเด้อหญ้าเด้อ
ยุ่งหลายพี่น้อง
อ่ะเดี๋ยวมารอลุ้นน้ำกันนะครับย่าสง่าตัวแรกจะเขียนให้ตัวไหนนะครับ มาเบิ่งน้ำกันเด้อครับเด้อ ย่าสง่าคนงามสาวสาสาวสาคนงามนะครับ
ยุ่งหลายพี่น้อง
เอามันแตกสามตัวด้วยญาเด้ออ่ะสำหรับ ทางไลฟ์สดนะครับ
ฟาด เกือบจับแตนเบิ่งนี่ แตนอยู่นี่บนถ้ำ ยุ่งยุ่ง ยุ่งจับ พี่สาวก็
เดี๋ยวแอดมินจะเอาตัวเลขให้เบิ่งที่หลังนะครับเด้อทางไลฟ์สดนะครับ เห็นนิดนึงนะครับ ดูอยู่ที่ไหนคอมเมนต์มานะครับ ญาไปตำลาวด้วยญาเด้อ ขอให้แตกสามตัวด้วยญาเด้อ
สาธุสาธุ
เดี๋ยวบุญธรรมจะเอาเครื่องตัดหญ้ามาตัดให้เพราะว่า ตอนนี้หญ้าหญ้าหลายหลายนะครับ
พี่ เบิ่งไว้เด้อนี่ แตนจะไปไกล โอ้ อย่าไปในให้เจ๊ตังเบิ่งนำ อย่าไปอีก
เดี๋ยวมาดูตัวแรกด้วยกันนะครับ ว่าญามันจะเขียนให้ตัวใดนะครับ
อ่ะผู้ใดที่เป็น เอฟ ซี นะคะของย่าสง่าสาวงามสาวซา เขามาติดตามได้เด้อพี่น้องเด้อนะคะเมื่อนี้เจ๊ตังไล่สดให้เบิ้งนะคะ
นั่นแหละ
มากับไอ้บุญธรรม
ไลฟ์สดหายไปแล้ว
โอ้ย มันเครื่องห่อหรือเปล่า
แบตจะหมด
เออเห็นไหมถ้าแบตหมดมันอ่อน
ทางไลฟ์สดนะครับ แบตใกล้จะหมดนะครับ
เราไปเติมแบต
เอา power bank มาชาร์จนะ
ไล่สด โอ้โห
พอแล้วเติมไปซื้อมันสิเบิดก่อน
เราไปซาปุ่น
เราไปชาร์จเลย
บ่เป็นหยังให้เพิ่นเบิ่งทางช่องเจ๊ตังเนาะ
ตำราวพรุ่งนี้นะครับในวันที่ ยี่สิบห้า นะครับในวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับย่าสง่าเขียนให้ตัวแรกนะครับเป็นเลขหนึ่งนะครับ เป็นเลขหนึ่งชัดเจนนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งตัวที่สองและตัวที่สามนำกันได้ครับเด้อผู้ใดเข้ามากับสาธุนะครับ เพราะว่าแอดมินโมได้มาขอกับย่าสง่าหลายมือนะครับ เดินทางไปต่างจังหวัดนะครับไปตามตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภที่ต่างจังหวัดนะครับ วันนี้มีโอกาสก็เลย ฝ่ามาหายานะครับ นี่นะครับ ย่าสง่า คนงามสาวสานะครับสาวสาคนงามนะครับ ยาก็หกเลยยาเด้อ ให้ลูกให้หลานมีโชคเด้อเดี๋ยวจะเอา เครื่องตัดหญ้ามาตัดให้นะครับ หญ้าขึ้นสูงสูงนะครับ ติตัดให้ทั้งไอบุญมี่นะครับทั้งยาสง่านะครับ ขอให้ตัวเลข ของคุณยาสง่าเป็นตัวเลขโชคลาภเด้อยาเด้อ อ่ะตัวแรกนะครับยาสง่าเขียนให้เป็นเลขหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวที่สองและตัวที่สามนะครับ ปัญญาเพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับมารอลุ้นกันนะครับ เป็นปราสาทนะครับบริเวณนี้นะครับ เป็นป่าช้าเก่านะครับ ยากำลังจะเขียนให้นะครับตัวที่สองนะครับ สำหรับ เอฟ ซี นะครับ จะให้ไปติดตามขององค์หญิงย่านาคีที่วัดถ้ำพี่ลอกนะครับรอฝนหยุดก่อนนะครับเด้อเพราะว่าเส้นทางไปลำบากมากนะครับช่วงนี้นะครับ ถนนมันลื่นไหมครับยานตกห่วย อ่ะรอฝนหยุดนะครับเดี๋ยวแอดมินจะไปตาม ตัวเลขแนวทางขององค์หญิงย่านาคีนะครับองค์หญิงย่าเพิ่นจะให้แม่นคือกันนะครับเด้อ เพราะว่าแอดมินเคยไปแก้บนผลไม้เก้าอย่างมาแล้วนะครับ มื้อนั้นแอดมินไปขอ ขอขาปุ๋ยนะครับย่าขอขาปุ๋ยได้จากสี่หาถุงเพิ่นก็ให้ดีนะครับ ก็ได้โชคตำเล่าวนะครับ สองหกนะครับผลรางวัลมันออกสองหกด้วยครับได้มือนั้นนะครับ เพราะว่าเด็กมันตรงกันกับนางพญาเลยนะครับ มือนั้นเพิ่นเขียนให้นะครับสองหกหนึ่งนะครับนางพญาก็เขียนให้สองหกหนึ่งนะครับผลรางวัลออกสองหกนะครับ ยาเป็นกำลังเขียนให้ตัวที่สองนะครับ อาจจะชัดด้วยยาเด้อคอยแตกสามตัวนะครับ ให้ลูกหลานมีคาน้ำมันเด้อยาเด้อเดี๋ยวจะมาตัดหญ้าให้ มาครั้งแรกนะครับ แอดมินมาขอกับยาขอเครื่องตัดหญ้าเนี้ยยา ถ้ายาให้โชคให้ลาบ จะซื้อเครื่องตัดหญ้ามาตัดให้นะครับแอดมินจำได้นะครับ มาเบิ้งครับ มามา ยาเพิ่งกำลังเขียนให้ ยากำลังเขียนให้อยู่ แต่ว่าเลขยาเพิ่นเขียนให้งามๆไหมครับ
ถือเลขนี่บ่ถือเลข
นี่ละยาเพิ่นจะให้มืออื่นนี่ละเนี่ย ครับ
มูเจ้าเชื่อนั่นเป็นเนาะ เชื่อ เลขเล่าว่าเป็น
ครับ อายบุญมีผมขออายบุญมีเพิ่นรัฐบาลไทยเพิ่นเขียนให้ ห้าเจ็ดหก
อืม
ห้าเจ็ดหกอันนี้ผมมาขอกับยาไปขอตำเล่ามืออื่น
อืม
เพื่อมีทุนไปรัฐบาลไทยแต่ยาเพิ่นใจดีแท้เด้อนะเพิ่นเคยให้โชคให้ลาภผมผมบอกว่าทาง
แม่น
ให้โชคให้ลาภผมมืออื่นผมจะมาตัดหญ้าให้ผมว่าหญ้ามันหก
แม่น เออ ตัดออกเป็นแปลน
ครับ สาธุเด้อยาเด้อให้โชคให้ลาภลูกหลานเด้อเดี๋ยวจะมาตัดหญ้าให้มืออื่นเดี๋ยวเอาจะนำผลไม้ข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่างมาถวายให้พร้อมเอาขอให้แตกสามโตเด้อ ถ้าในวันศุกร์นี่เด้อยาเด้อให้ไปตำลาวเด้อยาเด้อ วันศุกร์ขอให้แตกสามโตเด้อยาเด้อ สิซื้อไก่ย่างวิเชียรบุรีเป็นโตมาให้รถ ข้าวเหนียวส้มตำ
แม่งา
ปาดหญ้าหญ้ามันเขียนให้งามงามไหม
แม่ แม่งาตัว
ครับ
อยู่อยู่นี่
เคยเห็นเพิ่นอยู่บ่ครับ ตอนเพิ่นเป็นสาว
โอ้ยข้อยเป็นเด็กน้อยแล้วอั่น
บ่ครับ เพิ่นเป็นสาวเนาะครับเนาะ
เออเพิ่นก็รุ่นเดียวกับแม่ข้อยพู้นเนาะ
ครับ คนงามสาวสา
คนงามตัวแม่งา
ครับ
สาวซาบ้านโพนสว่าง
ครับ
มันได้ตัวได้
เอาหญ้าเพิ่นเขียนให้งามงาม
ได้ตัวไหน
อืม
หนึ่งเก้า
หนึ่ง หนึ่งเก้า
หาเบิ่งตัวที่สาม
ได้ตัวใดเกาะ
สาธุด้วยญาเด้อให้ได้ค่าน้ำมันมาตัดหญ้าให้ได้ญาเด้อ
อืม
ได้ตัวไหน
หนึ่งเก้าครับ
หนึ่งเก้า
เมน
เก้าหยัง
ตัวที่สามท่านได้มา
เพิ่นกำลังเขียนให้อยู่
กำลังสิมา
ปัญญาเพิ่นใจดีเพิ่นน่าจะเมตตาเฮาอยู่ดอก เพราะว่าบริเวณนี้หญ้าขึ้นหลายแล้วเพิ่นจะมาตัดหญ้าให้
หกเนาะ มันก็สิอยากให้ตัดอยู่ละ
ข้าวเหนียวส้มตำไก่ย่าง เอาจัดให้เต็ม
ผลไม้น้ำ
ครับ
ดอกไม้ธูปเทียน พร้อมจัด ตัดหญ้าให้มันเป็นแปลนบ่
ให้ สิตัดให้หญ้าอีดีสิแบกเครื่องตัดหญ้ามาเลย
เธอเอฟซี
แต่ก่อนผมไม่มาตัดให้เนี่ยจนแปลนเบิดเพิ่นให้อาทิตย์หนึ่งให้
เพิ่น
พิษมือหนึ่งอะ
อืม
ครับ
หนึ่งอาทิตย์ผิดวันเดียวเพิ่นว่า
ครับ ผมตัดให้จนแปลนเบิดเลยถือมือใดผมก็มาตัดถือมือใดผมก็มาตัด
อืม บ่ค่อยซื้อเลขลาวบ่เป็นดอกซื้อเป็นแต่เลขใหญ่
ครับ
บ่
ครับ
อันนี้ก็ใส่ใหญ่เลยก็ได้เจ้าเห็นเจ้าก็เอาไปใส่ใหญ่เลย
อืมใส่ บ่ถูกจักเที่ยโดนแล้วถูกแต่เพิ่นมาตั้งใหม่ใหม่พู้น
เพิ่นให้เด้ ฮะเอาเจ้าเคยถือน้ำเพิ่นอยู่บ่แม่
ถูกแต่มาตั้งใหม่ใหม่พู้นแต่ว่า
โอ้ตอนมาตั้งศาลใหม่ๆนั่นถือมันบ่จ้า
ตอนมีหมอลำมาดีๆบ่ครับ
แม่น แม่น
แต่ก่อนเป็นจะไดก่อสิบันซาหาบันลือบ่เพิ่นว่า
<laughs>
อู้ยเพิ่นจัดหมอลำแตกอยู่เหือบเหือบอยู่
ฮะ
ครับ
แม่นบ่ มันเป็นจังไดแต่ก่อน เขาเจ้าคือถือดีแท้
จักก็มาอั่นเบิ่งนำเพิ่นนั่นล่ะก็ได้ถูกถูกนำเพิ่นงวด
งวดนั่นถือตัวใดจ้ะ
ถูกอั่น หกแปดบ่
โอ้งวดหกแปด
ครับ
อืมศูนย์หกแปดเพิ่นได้เป็นแสนข้อยได้อั่นเจ็ดพันเนาะข้อยบ่มีเงินซื้อก็
ค่ะ <laughs>
ครับ
ก็แม่น
บ่ข้อยบ่กล้าซื้อหลาย
เพิ่นน่ะเป็นแสนเป็นล้านกันเนาะครับเนาะ
เฮาเฮาบ่ได้ใจคือเพิ่นเนาะแม่เนาะ
แม่น
นะคะ งวดนั่นไอ้ก่อนสองปีที่แล้วนี่อีหยังก็มีหยังแหน่ก็มางานทั้งหมอลำกองเหย้า
เพิ่นน่ะเออแม่นเพิ่นเอาหมอลำแม่นเพิ่นเอาหมอลำกับกลองยาวมางานเพิ่นถูกหลายซุมเพิ่นถูกเป็นแสนสองแสน
แม่นบ่
ครับ
ซุ่มเป็นล้านก็มีบ่แม่นบ่เขาว่า แม่นอยู่บ่
บ้านนั้นนาบักเขือถูกอยู่
โอ้บ้านหน้าบักเขือนี่ถือเป็นล้าน
อืม
กระจากเมืองนี่แม่นบ่จ้ะ
แม่นจากหม้องนี้ล่ะ
อ๋อ ก็คือได้จากย่างากับเอ่อไอ้บุญมีแม่นบ่ นะคะ มันเป็นจังไดอันอ้ายอ้ายบุญมีเจ้าเคยเห็นบ่
บ่เด้ข่อยสิบ่เคยเห็นเด้
บ่
เกิดบ่ทันเนาะครับเนาะ
ตั้งแต่อัน
แต่ว่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเฮานี่เคยเว้าเคยเล่าสู่ฟังบ่จ้ะเพิ่นว่าจังไดแน่
บ่ฮู้นำเพิ่นตั้งแต่อันเพิ่นพามาเอา
บ่ อ๋อ
ตัวนี้บ่ยาหนึ่งเก้าหกบ่ยา
อืมนั่นเด้ออกมาแล้ว
มาแล้วหนึ่งเก้าหกนะครับหก
ไปแล้ว ตัวไหน
เก้าหนึ่งนะครับอย่าลืมตัดวินวินสองตัวด้วยครับเด้อเพื่อคนมาให้สามตัวนะครับ
อืม
หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งหกหกหนึ่งเก้าหกหกเก้านะครับ
เห็นบ่ ชัดบ่เจ้าเห็นชัดบ่
ชัดอยู่
ตัวใด
เอาขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ
หนึ่งเก้าหก
หนึ่งเก้าหกนะคะจะพาไปดูตัวเลขนะคะ เอฟ ซี
อ่ะหญ้ากระหกเลยหญ้าเด้อ แตกสามตัวสิมาตัดหญ้าให้หญ้าเด้อหญ้าเด้อ หญ้ามันหกหกนะครับสิตัดให้เป็นแฟนนะครับ
ตัวเลขนะคะหนึ่งเก้าหกหรือว่าหกเก้าหนึ่งนะคะหนึ่งเก้าหกหรือว่าหกเก้าหนึ่งนะคะเอฟซี
ผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับ ตำลาวกับย่าสง่าคนงามสาวซาสาวซาคนงามนะครับ หนึ่ง เก้าหกหกเก้าหนึ่งนะครับอย่าลืมตัดวินวินสองตัวด้วยครับเด้อ
ตำราวันที่ ยี่สิบห้ากรกฎาคมสองห้าหกแปด
ขอให้โชคดีมีโชคลาภนะครับสวัสดีครับ
นะคะ ขอบคุณทุกท่านทุกไลค์ทุกแชร์เฮงๆ ปังๆรวยๆนะคะ สวัสดีค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ